แผ่นยางเลยนะแผ่นยางของอาจารย์เนี่ยเป็น สีทองอย่างเดียวนะสีทองนะครับไม่ใช่สีเหลืองนะ ทองกำลังราคาลงด้วยตอนเนี้ยไปซื้อได้ เวลาเราดึงหนังยางอ่ะ เราต้องดึงฝั่งที่มันยืดอ่ะ ให้มันกระชับมันจะดึงฝั่งที่มันหดเนี่ยให้มันคลายได้นะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมีท่าที่เวลาเราปวดบ่าแล้วยื่นอย่างเงี้ยยืนคอยื่นอย่างเงี้ยนะ ท่าแรกนะเรายืนอย่างนี้นะใช้หนังยาง ยางในรถจักรยานก็ได้นะ อย่าเอาแข็งมาก เราก็ จับอย่างนี้ตั้งฉากไว้อย่างนี้ดึงนิดเดียวนะครับดึงนิดเดียวเกร็งคอไว้ เก็บคาง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ผ่อน นะอย่าดึงแรงนะไม่ใช่ดึงจนหัวทิ่มอย่างนี้ผิดนะดึงนิดเดียวไม่ให้ดึงนิดเดียวเราค้างไว้1เหมือนเราดันแอนไปอย่างเงี้ยเหมือนเราดึงอย่างเงี้ยเราก็แอนตัวไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้ นะอย่างนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ไว้ที่ใต้นี่บ้างเก็บค้าง1 2 3เหมือนเราแอนตัวไปอ่ะเหมือนเราจะหงายหลังอ่ะเราดึงไว้ อย่างนี้นะ ดึงพร้อมๆกัน นะท่านี้ เป็นการรักษาปรับสภาพเส้นคอเราดีมากนะ อย่าลืมนะแล้วอีกท่าหนึ่งก็คือเราเอาหนังยางเราเนี่ยมัดอย่างเงี้ย มัดให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะเดิมนั่นแหละเราก็หนีบไว้อย่างนี้ ใส่ข้อมือไว้นี่หนีบอย่างนี้อันนี้หนีบไว้แล้วก็ค่อยๆแบะออกให้มันตรงอย่างนี้เกร็งมือไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็เหมือนเป็นการยืดตัวกล้ามเนื้อที่มันหน้าที่กลางแขนนะกลางแล้วก็หมุนแขนอย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้ นะครับดึงไปนะ แล้ววันก่อนมีคนไข้มาหาอาจารย์ เมื่อวานนี่แหละ ก็เลยบอกท่าหนึ่งที่เป็นท่าเราเรียกว่าท่าชักดาบเพราะว่ามันตึงตรงนี้มากกล้ามเนื้อแถวเนี้ยตรงเนี้ย ล้าหมดเลยอะนะลอมบอยกับไอ้เนี้ยมันถึงกันนะไตรเซปเนี่ยมันล้าเราก็ใช้ท่าชักดาบนะก็จับอย่างนี้จับกลางๆอย่างนี้ก็ได้เรามาหนีบไว้ตรงเนี้ยเท้าเอวไว้จับแบบนี้อย่างนี้นะทำอย่างนี้นะตั้งขึ้นอย่างนี้นะเราก็ดึงออกไปอย่างนี้ นะหนึ่งเหมือนเราเหวี่ยงออกไปอ่ะ เหวี่ยงออกไปอย่างนี้สองเหมือนเราเหวี่ยงเหมือนชักดาบอ่ะอย่างนี้นะ สามแขนก็เหวี่ยงให้ตรงๆเหมือนเราเหวี่ยงเหมือนเมื่อกี้คล้ายๆกัน สี่อย่างนี้นะ เหวี่ยง ห้าอย่างเงี้ย นะได้นะแล้วก็เปลี่ยนข้างอย่างนี้จับไว้ชักดาบอย่างนี้เหวี่ยงออกไป ดึงอย่างเงี้ยอย่างนี้ นะท่านี้ก็คือเวลามันล้าตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราเมื่อยบ่ามากเนี่ยท่านี้ดีมาก จับอย่างนี้นะจับอย่างนี้นี่ดูให้ดีอย่างนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะเราก็พัน รอบอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้นะพัน เป็นอย่างนี้นี่ให้แน่นๆเลย เราจะมัดดีจับให้มันแน่นๆอย่างนี้อย่างนี้นะ สู้ๆให้มีความมั่นคง นะเราก็ ก้มนิดนึงไปเหยียบไว้อย่างนี้อย่างนี้เลยเห็นไหมนี่อย่างนี้ เอาจับให้แน่นๆหน่อยก็ได้อย่างนี้ มัดดีๆหน่อยหนึ่ง พันมือดีๆหน่อยอย่างนี้นะ เหยียบไว้เลยนะอย่างนี้นะนี่กางออกอย่างนี้ เหยียบไปเต็มเท้าเลยอย่างนี้ยืนตรงๆอย่างนี้ นี่มันอยู่ที่บ่านะบ่าแขนตรงๆนะหนีบไว้ หนีบแขนอย่างนี้ดึงนี่แล้วก็ ยักก็อย่างนี้ เอาลง อย่างนี้นะแขนตรงนะไม่ใช่ไม่งอศอกนะหนึ่งยัก สองเห่อท่านี้ สาม หายใจเข้าลึก สี่ ต้องดึงเลยนะมันรู้สึกดึงนะให้แขนตรงนะ ห้า หก เห็นไหมเห็นไหม เจ็ดนี่ดีมาก แปด เก้า 10เนี่ยรู้สึกจะเมื่อยเลยเมื่อยบ่านะ ยักเทียข้างก็ได้อย่างนี้เห็นไหมเหมือนระยักไหล่อะแต่ยักพร้อมกัน นะแขนตรงนะ ยืนขึ้น นี่ ถ้าเนี่ยร่วมกับการหายใจด้วย มันจะได้ตัวข้างล่างด้วย เนี่ยทำตอนเช้าจะดีมากนะเหยียบไว้นะง่ายๆนะครับ หนังยางนี่มีประโยชน์เยอะนะใช้ได้เยอะมากนะ อย่างเงี้ย เราจะไปข้างหน้านี่ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ออกไปเห็นไหม ได้หมดเลยนะอันนี้ก็คือนวดหลังนวดตรงเนี่ยด้วยแล้วก็ดึง ตรงนี้ด้วย เก่งไว้ เก่งไว้ นะ ดีนะหนังยางมีคนไข้ที่บอกไงว่าไปดึงแล้วนึกว่ามัน จะเจ็บปรากฏว่าดึงแล้วมันหายประทับใจมากที่คนไข้แฟนเพจที่ดูประจำแล้วก็บอกว่า ต้องดูอาจารย์ทุกวันนะดูแล้วมันก็คือทำตามด้วยนะแล้วก็มีอะไรก็เขียนมาในข้อความนะครับหนังยางก็ซื้อได้นะหรือว่าใช้หนัง ยางรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ได้นะจะซื้อของอาจารย์มาก็ได้สีทองจะแข็งนิดนึงนะสีนี้ อันนี้มันนิ่มไปนะ แต่ก็พอใช้ได้อยู่แต่นิ่มไป นะครับ นะ ดูแล้วทำตามด้วยนะมีปัญหาก็ ถามใน Messenger ได้ในข้อความได้นะครับแล้วก็แชร์ด้วยให้คนอื่นเขาเห็นด้วยว่ามันมีประโยชน์ไม่ต้องพึ่ง นะไม่ต้องพึ่งยาเราพึ่งตัวเราเอง นะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เยอะๆ